งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตาย ณ มุมหนึ่งซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหาย โอ้วันนี้ในวันนั้นอันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไรแม่ไม่บ่น กว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดออกมาเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกไปฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ไฉนลูกเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า คำอวยพรที่ลูกเขียนควรเปลี่ยนมา ให้มารดาเราเป็นสุขจึงถูกแท้ เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ ควรที่ลูกจะไปคุกเข่ากราบเท้าแม่ ระลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว